สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวัดเก่าแก่ที่น่าสนใจมากวัดหนึ่งในเชียงใหม่นะคะ ก็คือวัดเกตการามค่ะ
ครับผม
วัดนี้เอ่อจะอยู่ริมแม่น้ำปิงฝั่งตะวันออกเลยนะคะ แถวแถวสะพานนครพิงค์กับสมานนวรัตน์
อ๋อครับ ตรงข้ามกาดหลวงพอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงข้ามตลาดวโรรสนั่นเลย หาไม่ยากค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็มาจากวิดีโอช่อง Hello Lana นะคะ เขาพาไปดูรอบๆวัดเลย
ครับดีเลยครับ
เราก็จะมาลงรายละเอียดกันค่ะ ว่าวัดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม โดยเฉพาะพระธาตุเจดีย์ที่แบบว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลย
ครับ วัดเกตการามนี่เอ่อประวัติยาวนานมากนะครับ ก่อตั้งนี่น่าจะพศหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเลย
โห นานมากค่ะ
ครับสมัยพระเจ้าสามฝั่งแกนเลย จุดเด่นจริง ๆ ก็อย่างที่ว่าครับ คือพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี ที่เชื่อกันว่าอยู่ในเจดีย์นั่นแหละครับ เป็นศูนย์รวมศรัทธามานานมาก
เรื่องพระธาตุนี่ยิ่งน่าสนใจนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าเอ่อนอกจากจะมีพระเมาลี หรือว่ามวยผมของเจ้าชายสิทธัตถะแล้วเนี่ย
ครับผม
ยังเชื่อว่ามีพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังผูกกับเรื่องปีเกิดด้วยนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ปีจอใช่ไหมคะ
ครับ เป็นพระธาตุประจำคนเกิดปีจอหรือปีหมานี่แหละครับ เขาเชื่อว่าควรจะหาโอกาสมาไหว้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม เป็นสิริมงคลนะคะ แล้วถ้ามองในแง่สถาปัตยกรรมล่ะคะ ตัวอาคารต่างๆ เป็นยังไงบ้าง
ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ตัวพระวิหารเนี่ยสร้างยุครัตนโกสินทร์เลย
อ๋อค่ะ
เป็นอาคารก่ออิฐถูปูน ค่อนข้างใหญ่ครับ เก้า ห้องเลย โครงสร้างหลังคาก็มีทั้งเสาคู่ในรับจั่ว เสาคู่นอก รับปีกนก สวยงามครับ
แล้วข้างในล่ะคะ
ข้างในก็ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธานครับ ปางที่ชนะมารนั่นแหละครับ
ค่ะ แล้วพอเดินออกมาด้านหน้าก็จะเจอพระอุโบสถ
ใช่ครับ อยู่ด้านหน้าวิหารเลย ขนาดจะเล็กกว่า แต่ว่าก็มีรายละเอียดน่าสนใจเยอะ
แต่เหมือนจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมทั่วไปใช่ไหมคะ
อ่าปกติไม่เปิดครับ จะใช้เฉพาะพิธีอุปสมบท และก็มีธรรมเนียมเดิมคือห้ามสตรีขึ้นด้วย
อ๋อค่ะ ถึงเข้าไม่ได้แต่ข้างนอกก็น่าจะสวยงามนะคะ
สวยครับ สวยมาก สังเกตตั้งแต่พญานาคตรงบันไดเลยนะ บานประตูไม้แกะสลักนี่ก็สวย เป็นลายเทพนม สีทอง ผืนแดง
ลายเทพพนมคือเทวดาพนมมือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แสดงความเคารพ แล้วก็ข้างๆประตูเนี่ยมีลายปูนปั้นที่น่าสนใจมาก
เป็นลายอะไรคะ
มีทั้งกิเลน มังกร ปลา แล้วก็ต้นไม้ครับ แต่เป็นศิลปะแบบจีนเลยนะ
โห มีศิลปะจีนด้วย แสดงว่ามีการผสมผสานวัฒนธรรม
ถูกต้องครับ สะท้อนว่าพื้นที่นี้มีความหลากหลายมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว การผสมผสานนี้ก็เห็นในพวกกุฏิสงฆ์ด้วยนะ
ยังไงคะ
นอกจากกุฏิไม้แบบโบราณสวยๆแล้วเนี่ย มีข้อมูลว่ามีกุฏิหลังหนึ่งที่คนจีนในชุมชนเขาสร้างถวายวัดด้วยครับ
อ๋อ แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างวัดกับชุมชนชาวจีนสมัยก่อนเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และความเชื่อมโยงกับชุมชนนี้ชัดเจนมากตรง พิพิธภัณฑ์ วัดเกตการาม
อ๋อ มีพิพิธภัณฑ์ด้วย อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ด้านหลังวัดครับ เดิมเป็นกุฏิเจ้าอาวาสองค์กร แต่พอปีเอ่อสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชุมชนก็เห็นว่ามันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
ก็เลยช่วยกันปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์แทนที่จะรื้อทิ้งไป ดีมากๆครับ
ในวิดีโอเขาบอกว่าข้างในมีของน่าสนใจเยอะเลยค่ะ
เยอะมากครับ มีทั้งเงินตราเก่าๆ ถ้วยชามโบราณ มีของสมัยรอเจ็ดด้วย เสื้อผ้าล้านนา อาวุธเก่า พระพุทธรูปเก่า
แล้วก็มีพวกภาพถ่ายเก่าๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก ภาพเก่าเมืองเชียงใหม่ ทั้งวัด ถนน หรือแม้แต่ภาพหาดูยากอย่างการประหารชีวิตนักโทษสมัยก่อนก็มี
โห แต่เสียดายจังในวิดีโอบอกว่าตอนนั้นพิพิธภัณฑ์ปิดเพราะโควิด สิบเก้า
ครับ น่าเสียดาย แต่หวังว่าตอนนี้คงเปิดแล้วนะครับ นอกจากตัววัดแล้วบริบทชุมชนรอบๆ นี่ก็สำคัญมาก
หมายถึงย่านวัดเกตหรือถนนเจริญราษฎร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถนนเส้นนั้นแหละครับ เป็นย่านการค้าเก่าแก่ริมน้ำปิงเลยนะ คึกคักมาตั้งแต่อดีต มีวัฒนธรรมหลากหลายมาก
สังเกตจากตึกรามบ้านช่องแถวนั้นก็ได้นะคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย
ครับ บ้านเก่าๆ สวยๆ หลายหลังเลย ตอนนี้ก็กลับเป็นร้านค้าร้านอาหาร โรงแรม บรรยากาศดีมาก กลายเป็นถนนสายวัฒนธรรมไปแล้ว
สรุปแล้ววัดเกตกาลารามนี่ไม่ใช่แค่เป็นวัดเก่าแก่ มีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสถาปัตยกรรมสวยงามเท่านั้นนะคะ
ครับผม
แต่ยังเป็นเหมือนศูนย์กลางของย่านประวัติศาสตร์ ย่านวัฒนธรรมริมน้ำปิงที่ยังคงมีชีวิตชีวาปรับตัวไปตามยุคสมัยได้ดีมาก
ใช่ครับ การที่เราได้คุยเรื่องวัดเกตการามวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพรวมที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ
ๆ ค่ะ
มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า การที่ศูนย์รวมจิตใจอย่างวัดเนี่ยสามารถอยู่ร่วมแล้วก็ปรับตัวไปกับย่านการค้า สถาปัตยกรรมที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามเวลาเนี่ย
ค่ะ
มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลัง หรือความยืดหยุ่นของเมืองเชียงใหม่ได้บ้างไหมครับ